นายเนตรพักตารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศกัมพูชา ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเมื่อบ่าย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่โรงแรมโสกาเมืองเสียมราฐว่า สื่อมวลชนไทยได้เผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนเกินจริง และไม่เป็นความจริง ซึ่งก่อให้เกิดข้อสงสัย และไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับปัญหาชายแดนกัมพูชาไทย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน กัมพูชาและไทยได้ตกลงที่จะปรับกำลังทหารใน สาม ประเด็น แต่สำนักงานข่าวไทยข่าวสด รายงานว่ากัมพูชาตกลงที่จะถอนกำลังทหารออกจากประเด็นนี้ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศได้กล่าวอ้างไว้ นายเน็ตพักตาอ้างว่าประเด็นข้างต้นเป็นเจตนาของไทยทั้งหมดที่ต้องการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ และสร้างความสับสนในมุมมองของสาธารณชน เกี่ยวกับปัญหาชายแดน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศกัมพูชา ขอให้สื่อมวลชนไทยทั้งหลาย ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ และเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นความจริง ในขณะที่ทุกคนกำลังป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ นายเน็ตพักตากล่าวว่า สิ่งที่ผมขอจากฝ่ายไทย โดยเฉพาะสื่อไทย คือให้ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพสื่อมวลชนอย่างถูกต้อง สื่อต้องรักษาความจริงของข้อมูล ความถูกต้องแม่นยำของข้อมูล และโปรดอย่านำแนวโน้มทางการเมืองมาประกอบข่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศกัมพูชายังกล่าวอีกว่า ข้าพเจ้าไม่ได้สอนนักข่าวไทย แต่นักข่าวควรยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพนักข่าว ไม่ใช่เพียงเพื่อเอาใจประชาชน ขณะที่ประชาชนกัมพูชาได้รับข่าวสารที่แท้จริงจากสื่อกัมพูชา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นความจริง เน็ตพักตา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศกัมพูชา หลังจากที่สื่อดังของกัมพูชาได้เผยแพร่ข่าวนี้ออกไป ก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง โดยคอมเมนต์แรกได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันคิดว่าพวกเขาไม่ฟังเรา เพราะพวกเขามองว่าเราเป็นศัตรูกันโดยสิ้นเชิง ถึงเวลาที่นักข่าวเขมรต้องต่อสู้กับมันให้ถึงที่สุด ซึ่งจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับว่า คุณกำลังถูกสื่อกัมพูชาหลอก พวกเขาควบคุมสื่อทุกอย่างเพียงเพื่อหลอกลวงประชาชน และส่งเสริมให้ผู้มีอำนาจในกัมพูชาสนุกสนานต่อไป และเจ้าของคอมเมนต์ที่เป็นชาวกัมพูชาท่านแรกก็ได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่า คุณคือคนที่กำลังถูกสื่อไทยและกองทัพไทยหลอกลวง เลิกเชื่อพวกเขาเถอะ เชื่อกัมพูชาเถอะ เพราะเรามีหลักฐานมากมายที่ชี้ว่าไทยกำลังขโมยดินแดนกัมพูชา ปราสาทตาเมือนธม วัดตาเมือนโตส วัดท่ากระบือ ยานหม่อมเตย มีชื่อเป็นภาษาเขมร ตั้งอยู่บนดินแดนกัมพูชา ไม่มีชื่อเป็นภาษาสยาม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่จำเป็นต้องขอให้ศัตรูหยุดตามที่เราต้องการมันเป็นไปไม่ได้คุณควรหากลยุทธ์เพื่อตอบโต้ศัตรูหรือที่เรียกว่าผู้นำสงครามไม่ใช่เวลาที่จะยกมือขอหรือเรียกร้องจากศัตรู คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเราควรจะหามาตรการมาแก้ปัญหาการทำเช่นนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเขาคือคนโง่ที่ไม่ฟังสิ่งที่ผู้คนพูด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวเอาไว้ว่าฝ่ายไทยเผยแพร่ความเท็จมากมาย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาทำกันอย่างนี้ใช้ชีวิตกันอย่างนี้แล้วเราควรทำอะไรเพื่อชาติ คอมเมนต์ท่านต่อมาฉันสงสัยว่ามันจะฟังเราไหมถ้ามันเล่นไม่ดีเราก็ใช้กลอุบายเพื่อตอบโต้ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับ รัฐบาลกัมพูชาได้ทำเท่าที่ทำได้เพื่อหยุดยั้งพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ พูดอีกอย่างก็คือสยามกล่าวหาเขมรแต่เขมรไม่กล้าเผชิญหน้ากับสยามสยามใช้ข้ออ้างกล่าวหาเขมรแก้ตัวแก้ตัวเขมรพยายามอธิบายเบี่ยงเบนความสนใจของสาธารณชนเพื่อไม่ให้ประชาชนสนใจสยามรับได้เขมรอธิบายเขมรทำได้แค่อธิบาย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าผมสงสัยว่าสยามมันทุจริตและบิดเบือนความจริงขนาดนั้นทำไม ทำไมเราชาวเขมรถึงช้าในการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อศาลยุติธรรมนานาชาติ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับ ฉันจะสามารถไว้ใจกระทรวงและประเทศของฉันได้มากแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาครับบอกสยามตอนนี้เหมือนร้องเพลงให้วัวฟัง คอมเมนต์ต่อมาครับ ความจริงคืออะไรไปศาลยุติธรรมนานาชาติกัน และคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายของวันนี้ได้กล่าวเอาไว้ด้วยนะครับ มันออกอากาศด่าชาวเขมรทุกวัน และก็ได้มีชาวไทยเราได้เข้าไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับว่า ประเทศที่ห้ามเห็นต่างใครเห็นต่างจับติดคุกโถโถ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับพวกคุณปิดหูปิดตาประชาชนจนประเทศด้อยพัฒนาจะแย่อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ โถปิดหูปิดตา ประเทศที่ปกครองด้วยตระกูลฮุนมีสื่อแค่ไม่กี่สื่อแล้วโดนควบคุมโดยรัฐบาลยังมีหน้ามาสอนสื่อที่มีอิสระมากกว่า คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ ประเทศที่โดนปิดกั้นสื่อบิดเบือนความจริงจะมาอะไรกับประเทศที่มีประชาธิปไตยแบบไทย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับคำแถลงแรกๆก็ดูดีมีเหตุมีผลแต่ตอนจะจบก็ยกหางตัวเองเฉยเลยกัมพูชาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับถ้าเขมรบอกว่าปลอมนั่นแหละคือข่าวจริงพวกนี้มันปลิ้นปล้อนไว้ใจไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศแห่งการปล่อยข่าวลือ ประชาชนก็พร้อมจะเชื่อซะด้วยสิ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยก็ขอให้ทางการและภาครัฐของท่าน หยุดออกข่าวที่หลอกลวงประชาชนของท่านเอง เพราะประชาชนท่านหูเบา เชื่อง่าย คิด แยกแยะไม่ได้ครับ รัฐโยนข่าวมาก็เชื่อ และคอมเมนต์ชาวไทยท่านสุดท้ายครับ ไปทำสื่อในประเทศตัวเองให้มันสากลก่อน ทั้งประเทศมีสื่อผูกขาดอยู่แค่เจ้าเดียว แบบนี้เขมรจะเสนอข่าวอะไรก็ได้สิ คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาและชาวไทยก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนมากของชาวกัมพูชาคือ เขาก็เชื่อสื่อของเขาอย่างสนิทใจ โดยที่ไม่เห็นคอมเมนต์แย้งแม้แต่คอมเมนต์เดียว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับ